เรื่องไอ้เฒ่าหัวงูที่ผ่านมามันไม่จบง่ายๆแล้วค่ะทุกคนตอนนี้สามีบีเองนางก็ไม่ยอมเช่นกัน ช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาเป็นวันหยุดของสามีบีนะเขาก็เลยเดินไปบ้านป้าสะใภ้ป้าสะใภ้ก็คือภรรยาของคุณตาที่พาเพื่อนไอ้เฒ่าหัวงูที่มาบ้านบีวันนั้นอะเข้าไปคุยกับป้าว่าป้าอย่าให้บุคคลคนนี้มาที่บ้านผมอีกนะเขามาทำกับภรรยาผมแบบนี้ แล้วสิ่งที่สามีบีได้ยินจากปากของป้าคนนี้นั่นก็คือ ป้าบอกว่าป้าก็เคยโดนทุกคน มันไม่ใช่แค่บีแล้วป้าเขาก็โดน ที่บีต้องเรียกว่าป้าก็เพราะว่าเขาเป็นป้าสะใภ้ของสามีนะ แต่จริงๆอ่ะคุณยายเขาอายุแปดสิบกว่า อายุแปดสิบสาม แปดสิบสี่ปีแล้วยังโดนเลย แล้วไอ้เฒ่าหัวงูนั่นน่ะเขาเป็นเพื่อนกับสามีเขาแล้วเขามาที่บ้านบ่อยมาก คุณป้าเล่าให้ฟังว่าก่อนหน้านี้เขาก็มาแล้ววันหนึ่งอ่ะสามีฉันไม่อยู่เขามาแล้วเขาก็พูดแบบนี้เลย พูดเหมือนกันกับที่คุณเล่าเลยบอกว่ามานั่งข้างๆฉันนี่สิ แล้วเขาก็ลวนลามฉัน คุณป้าบอกแบบนี้ ไม่รู้จะสรรหาคำไหนมาพูดกับไอ้แบบนี้แล้ว คือเฮียสุดๆอ่ะ มึงก็แก่จนจะลงลงอยู่แล้ว ก็ยังไม่ละตัณหาพวกนี้ แล้วก่อนหน้านี้ที่บีบอกว่าเขาเป็นเจ้าของศาลเจ้าอ่ะ สามีบีแปลผิดนะคะ เขาเป็นคนที่เผยแพร่ศาสนาอยู่กับศาลเจ้านั้นทำงานกับศาลเจ้านั้น ตอนนี้สามีของบีเขาจะส่งเรื่องเป็นการเขียนอีเมลไปให้เจ้าของศาลเจ้าได้รับรู้ว่าคนเนี้ยคนที่เผยแพร่ศาสนาคนเนี้ยเป็นบุคคลอันตรายนะ แล้วได้มาทำการลวนลามภรรยาฉันที่บ้านต่อไปนี้ ฉันมีคำสั่งห้ามบุคคลของคุณเข้ามาที่บ้านของฉัน สามีของบีได้ทำการเขียนอีเมลไปแบบนี้เลยค่ะ ทางสามีบอกว่าได้ไปปรึกษากับป้า แล้วก็ปรึกษากับแม่ตัวเองแล้วแม่กับป้าเห็นด้วยว่าสามีบีควรจะเขียนร้องเรียนไปแบบนี้
หัวปลีกับโออิชิ
แล้วที่แม่ย่าตกใจนั่นก็คือ
ดีต่อสุขภาพนะหัวปลี
คุณป้าเขาก็โดนด้วย บีก็ตกใจแม่ย่าก็ตกใจ แล้วเขามาบ้านหลังนั้นนะบ่อยมาก บีก็ไม่รู้ว่าป้าจะโดนบ่อยขนาดไหน ถึงแม้ว่าสามีจะอยู่บ้านก็ตามเหอะ ไอคนแบบนี้นะทุกคน ถ้ามันจะลวนลามนะ มันจะฉวยโอกาสลวนลามให้ได้ บีก็คุยกับสามีนะว่าเรื่องแจ้งคงแจ้งความเนี่ยจะเอายังไง สามีก็บอกว่าเราเคยผ่านประสบการณ์กับตำรวจมาแล้ว ตำรวจนางาซากิไม่ค่อยใจดีกับคนต่างประเทศนะทุกคน บีเจอมาสองรอบแล้วค่ะ